อันนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งก่อนที่จะถึงวันที่
ครับ
แปด นี้แล้วนะคะ ในช่วง เจ็ด วันก็แล้วกันโดยประมาณเนี่ย โค้งสุดท้ายนี้เราจะได้เห็นภาพอะไรทางการเมือง อ่า นักการเมืองสามารถทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้ในช่วงนี้คะ หรือว่าเขาจะต้องแบบหาเสียงเต็มที่ หรือว่าสิ่งใดควรทำไม่ควรทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ เท่าที่
อืม
มีข้อมูลมาก็คือ ก็จะมีพรรคการเมืองบางพรรคนะครับกำลังระดม เอ่อ โค้งสุดท้ายเกี่ยวกับการหาเสียงนะครับ ก็จะมีการจัดเวทีใหญ่
ค่ะ อืมค่ะ
มีอะไรพวกนี้ ซึ่งการหาเสียงในโค้งสุดท้ายก็จะเหมือนปกติที่ผ่านมา สามารถมีผู้ช่วยหาเสียง มียานพาหนะติดป้ายนะครับ แล้วก็ติดประกาศหรือใช้สื่อต่างๆทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยยังสามารถทำได้อยู่นะครับ
ค่ะ
จนถึง เย็นวันที่ เจ็ด
เย็นวันที่เจ็ดค่ะ
กุมภาพันธ์ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่เจ็ด
สิบแปด นาฬิกาค่ะ
หาเสียงได้ถึงช่วงนั้น หลังจากนั้นต้องหยุดหาเสียง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แสดงว่า อืม โค้งสุดท้ายนี้เราก็จะมีโอกาสได้เห็น อ่า เวทีใหญ่ ๆนะคะในการแถลงนโยบายของพรรคการเมืองแต่ละพรรค
ครับ ครับ
ซึ่งในช่วงนี้เองก็อยากจะฝากให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยนะคะ ก็ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะคะ ยังคงสามารถพิจารณาพรรคการเมืองหรือว่านโยบายต่างๆ เลือกพรรคที่ท่านชอบเนี่ยนะคะ เลือกคนที่ท่านชื่นชอบในเขตของท่าน วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็อยากจะให้ออกมาใช้เสียงกันเยอะๆด้วยนะคะ ทีนี้ท่านผู้ผอ.กกต.อยากจะฝากอะไรถึงประชาชน พี่ๆน้องๆชาวจังหวัดยโสธรของเราไหมคะในวันนี้ค่ะ
ครับ ก็ต้องขอฝากว่า หนึ่ง ต้องขอเชิญชวนนะครับ ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งดังที่กล่าวไปแล้ว แล้วก็อยากให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านเนี่ยเตรียมตัวให้ดี เตรียมตัวให้ดีก็คือต้องเตรียมหลักฐานการแสดงตนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนนะครับ หรือบัตรประชาชนที่หมดอายุก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็หลักฐาน อื่นๆที่เป็นบัตรหรือเป็นเอกสารที่ทางราชการออกให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ต เป็นหลักฐานอื่นๆ ต้องมีรูปถ่ายและมีหมายเลขประจำตัวประชาชนนะครับ
ค่ะ
แต่ตัวกรณีที่เป็นบัตรอื่นที่หน่วยงานราชการออกให้หรือหลักฐานอื่นที่หน่วยหน่วยงานราชการออกให้เนี่ยต้องไม่หมดอายุนะครับต้องไม่หมดอายุเฉพาะบัตรประชาชนเท่านั้น
อืมค่ะ
แล้วก็ถ้าหาก วันนั้นในวันที่แปดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หาหลักฐานดังกล่าวไม่เจอหรือหายนะครับ
อืมค่ะ
บัตรประชาชนเนี่ยทางสำนักทะเบียนนะครับ ทางสำนักทะเบียนทุกสำนักทะเบียนนะครับ ก็จะเปิดทำการให้จัดทำบัตรประชาชนได้ด้วยครับ
ค่ะ ก็คือเปิดที่สำนักงานเลยใช่ไหมคะ
ที่ที่ที่สำนักทะเบียนครับ อ่าถ้าเป็นเขตเทศบาลที่มีสำนักทะเบียนท้องถิ่นเขาก็จะเปิดทำการ
อืม
ถ้านอกเขต เอ่อ เทศบาลแล้วก็เช่นเขตอบต.หรือเทศบาลที่ไม่มีสำนักทะเบียนเขาเรียกสำนักทะเบียนท้องถิ่นนะฮะ ถ้าไม่มีอย่างเงี้ยก็ต้องไปขึ้นกับสำนักทะเบียนอำเภอ
ค่ะ
ก็ต้องไปติดต่อที่สำนักทะเบียนอำเภอ
อืม
แต่ว่าการทำบัตรประชาชนนั้นสามารถที่จะทำได้ทุกสำนักทะเบียนอยู่แล้วครับ
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข